ศรีศรีสุภมังคลเลิศล้ำมหาเดชลือซานาทศสุนยอดย่านไตแก้ว สวัสดีน้อมในธรรมพุทธบาทเป็นดวงประทีปไต้พอได้ฮู้ห้องแสง ผู้ข้าขอกล่าวต้านพุทธศาสตร์คดีธรรม เป็นสำเนียงเสียงอีสานภาคลาภายพี ถวายคุณเจ้าทั้งสามสุดเกต ย่อยกไว้ถวยไว้ดอกวางเสียน สำบายดีเด้อพ่อแม่อ้ายน้องที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คน มื้อนี้อาตมาพระครูวาปีธรรมมงคล หรือพระปลัดสมพร อธิปัญโญ หลวงตาหำ ก็มีโอกาสได้มาพ้อพี่พ้อน้องอีกเทื่อหนึ่ง ได้หลายมื้อจั่งสิพ้อให้พี่น้องได้เห็น นักนำหลักธรรมเป็นปริศนาธรรมคนอีสานโบราณ มาบอกมากล่าวให้พี่ให้น้องได้รับทราบกัน ช่วงเช้ามีโอกาสไปสงเคราะห์แสดงธรรมงานศพของคุณพ่อแกด วิยาสิงห์ บ้านหนองโค ตำบลหนองไผ่ล้อม อำเภอสำโรงทาบ สุรินทร์ กลับมาช่วงบ่ายว่างก็เลยมีโอกาสได้มาลงคลิปในช่องหลวงตาหำ Channel ให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบ หัวข้อลงไว้แต่อาทิตย์หรือว่า 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาในเฟซบุ๊ก ในปริศนาธรรมหัวข้อที่ว่าฟ้าวบวชฟ้าวสึกฟ้าวเมียฟ้าวปะ ให้พี่น้องท่านได้แก้ความสงสัย หลายคนโทรมาเตือนมาบอกว่ายามใดน้อสิลงให้ผู้ข้าได้รับรู้รับทราบ พอได้เข้าใจเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติ อันนี้ข้อธรรมที่ว่าฟ้าวบวชฟ้าวสึกฟ้าวเมียฟ้าวปะโบราณเป็นการสอนลูกสอนหลานตั้งแต่โบราณ คำว่าฟ้าวบวชฟ้าวสึกก็หมายถึงว่าเมื่ออายุครบบวช 20 ปีแล้วต้องรีบบวชแทนคุณของพ่อของแม่ ลูกเต้าสู่คนมีที่ไปที่มา พ่อแม่หวังเพิ่งพาอาศัย มีลูกชายหวังว่าได้เพิ่งพาอาศัยทางใจ ได้บวชให้พ่อให้แม่ ให้พ่อแม่ได้ขึ้นสวรรค์ โบราณความคิดความเชื่อกันมาแต่โบราณ เป็นการตอบแทนคุณของพ่อของแม่ อุปัติคุณ คุณยังให้เกิด อุปการะคุณ คุณในการเลี้ยงดู วิเศษโสคุณ คุณอันวิเศษ อุปัติคุณ คุณยังให้เกิด เฮามีพ่อแม่เป็นแดนเกิด จั่งซั้นเฮาเกิดมาจากพ่อจากแม่ ถึงเวลาเฮาก็ต้องตอบแทนบุญคุณของเพิ่น ในความปรารถนาความหวังของเพิ่นที่หวังไว้จากเฮา อุปการะคุณ คุณในการเลี้ยงดูกว่าสิใหญ่ดำ จกข้าวป้อน จกข้าวยำข้าวป้อน บ่แม่นเรื่องธรรมดา คนที่ก่อนเลี้ยงลูกยากเด้ พ่อแม่จะมีสมญานามที่เพิ่นเอาเว้าเอาไว้เจ็ดประการนะ อุ้มบ่หนัก เหนื่อยไม่พัก รักไม่ลวง ห่วงไม่เลิก เบื่อไม่เคยคิด ทำผิดไม่เคยแค้น และก็สามารถที่จะตายแทนลูกได้ นั่นคือสมญานามของพ่อของแม่สู่ผู้สู่คนที่มีต่อลูกต่อเต้า เมื่อเพิ่นว่างจากเฮา เฮาก็มาทำหน้าที่ของความเป็นลูกเป็นเต้า ก็คือบวชแทนคุณให้พ่อกับแม่เป็นผู้ชาย รู้จักคำว่าบวช บวชแล้วก็สึก คำว่าสึกในที่นี้ก็คือศึกษาหาความรู้ เป็นผู้ฮู้ ใฝ่ศึกษาในการเล่าเรียน บ่ว่าสิเป็นคันถธุระ วิปัสสนาธุระในช่วงพรรษา แต่ก่อนเพิ่นสิบวชกันเป็นพรรษา สึกออกมาเป็นชิด ก็คือผู้รู้ ได้เรียนนักธรรมตรี คิดปฏิบัติแนวทางในการดำเนินชีวิต ได้หลักธรรมจากนั้นมาปฏิบัติในการสึกออกมาแล้ว ก็เรียกเป็นชิด ไอ้ชิดนั่นชิดนี่ ชิดมาจากคำว่าบัณฑิต บัณฑิตคือผู้รู้ เมื่อบวชไปต้องศึกษาเล่าเรียนหาความรู้ให้เจ้าของ จะเอิ้นว่าฟ้าวบวชแล้วก็ฟ้าวสึก ก็คือหมายถึงศึกษาหาความรู้ ฟ้าวเอาเมียแล้วก็ฟ้าวปาฟ้าวยา เมื่อบวชสึกมา เป็นฝั่งเป็นสาเป็นฝา ก็คือแต่งงาน โบราณเพิ่นบอกว่าแต่งงาน แล้วก็ปา คำว่าปาในที่บ่แม่นปาเมียปาภรรยาเด้ ปาหยัง ปาสิ่งชั่วร้ายต่างๆ ที่เคยเฮ็ดในช่วงตอนเป็นหนุ่ม บ่ทันมีภรรยา บ่ทันแต่งงาน อาจสิเป็นคนสำมะเลเทเมา คบหมู่คบพวกคบเพื่อนสหาย ตีไก่กินเหล้าเมายาตามประสาวัยรุ่นคนหนุ่มน้อย คนหนุ่ม แต่เมื่อแต่งงานแล้วก็ต้องปาสิ่งเหล่านั้น สิ่งที่บ่ดีมาสร้างครอบครัว สร้างหลักฐาน สร้างหลักแหล่ง แต่งหลักธรรม ค้ำหลักชีวิตให้กับเจ้าของ นั่นเป็นการเปรียบเทียบให้คนสมัยใหม่ได้รู้จักว่าฟ้าวบวชฟ้าวสึก ฟ้าวเมียแล้วก็ฟ้าวปา เฮ็ดได้เนี่ยสิมีความสุข บ่ว่าสิเป็นมีครอบครัวแล้ว หรือบั้นปลายชีวิตก็สิมีความสุขละ คนเฮาสิมีความสุขได้ คนจีนสอนลูกหลานว่า สามอย่างที่ต้องทำให้ได้ในวัยชรา สามอย่างต้องทำได้ในวัยชราคืออีหยังแน่ๆ คือหนึ่ง ต้องมีเงินเก็บ สอง มีเมียเข้า สาม มีหมู่เก่า คำว่ามีเงินเก็บ คนเฮาเมื่อสร้างครอบครัวแล้วต้องมีเงินเก็บไว้ก้อนหนึ่งเพื่อบั้นปลายของชีวิต ถ้าคนเฒ่าคนใดมีเงินเก็บ ฮู้จักเอื้อเฟื้อลูกหลาน เมื่อถึงวัยชราลูกหลานก็สิมาตุ้มมาโฮม เป็นฮ่มโพธิ์ให้เขา เจ้าผู้โพธิ์สีสร้อยฝูงกะนาน เนื้อหาแก่นหมากกะหวานจ่อยๆ กาเอียงกะจังซุ่ม มีทรัพย์สมบัติไว้ให้ลูกให้หลาน จั่งสิมาตุ้มมาโฮมเฮา อย่างน้อยเขาจะได้ทรัพย์สมบัติจากเฮานั่นละ ถ้าเป็นพ่อเป็นบ่เคยอุปการะดูแลเอาใจใส่ลูกหลาน หรือว่าหลานเหลนต่างๆ บ่เคยให้เขานี่ จ้างเขาบ่เบิ่งเฮาดอก สมัยเสมอ แห่งสำคัญแห่งจันต้องมี นั่นแปลว่าคนเฮาประการหนึ่งสำคัญต้องมีเงินเก็บ เมียเข้าหรือว่าเมียเก่า เมียเก่าคือเมียที่แต่งงานตั้งแต่คนแรก เคยทุกข์เคยลำบากเคยยากนำกัน ผู้นั้นล่ะสิเบิ่งเฮาบัดยามเฮาเฒ่าชรามา เป็นคู่ทุกข์คู่ยากเนาะ คนนั้นล่ะสิเบิ่งเฮายามเจ็บไข้ได้ป่วย บางเทื่อบางคนมีเมียแล้วก็ยังไปแสวงหาเมียน้อย มีกิ๊กมีหยังไป บ่เรื่องพึ่งเพิด อย่าลืมว่าเมียใหม่สุดท้ายก็เป็นเมียเก่า ถ้าเฮาบ่มีเงินบ่มีทอง บ่มีสิ่งล่อใจนี่ ผู้หญิงคนใดสิมาดูแลเฮาเฒ่าแก่ชราได้ คือกับเมียเก่าที่อยู่บ้านที่เคยอยู่นำกัน จั่งซั้นอย่าถิ่มเมียเก่านะ ให้อยู่กับลาว เอาใจใส่ดูแลกัน บั้นปลายสิได้เบิ่งแยงกัน นั่นแหละคือมีเมียเก่า มีเพื่อนเก่า หมู่เก่า เพื่อนดี เพื่อนแท้ คำว่าเพื่อนแท้หรือเพื่อนเก่า คือเพื่อนที่ฮักแพงกันตั้งแต่น้อย บ่เคยถิ่มบ่ปากัน พุทธเจ้าเพิ่นว่าเพื่อนแท้นี่หายากเด้ ซุมื้อเฮายังมาใช้กัน เพื่อนกินหาง่าย เพื่อนตายหายาก มันแม่นอีหลีเด้ บางทีบางครั้ง จั่งซั้นต้องมีเพื่อนที่ฮู้ใจ คบกันมาตั้งแต่น้อย เอาใจใส่ดูแลกัน เพื่อนบางคนย่างห่างๆ ได้ แต่ว่าย่างใกล้บ่ได้ เพื่อนบางคนนี่กอดคอย่างได้ เพื่อนบางคนตายแทนกันได้ เพื่อนบางคนเว้าบางเรื่องได้ แต่บางเรื่องเว้าบ่ได้ เพื่อนบางคนเว้าได้สู่เรื่อง จั่งซั้นคนที่เป็นเพื่อนเก่าแก่กัน เพื่อนฮักแพงกันต้องย่างนำกันกอดคอกันได้ ไปไสไปนำกันได้ ทุกข์แทนกันได้ ยามบ่ดีก็บอกกล่าวตักเตือนกันได้ ยามมีเงินมีทองก็บ่ถิ่มบ่ปากัน ดูแลเอาใจใส่กัน นั่นคือเพื่อนที่ฮักแพงกัน โบราณเพิ่นจะบอกคนสิมีความสุขได้บั้นปลายชีวิตก็ต้องมีเงินเก็บ มีเมียเก่า มีเพื่อนเก่า นั่นคืออาตมายกมาเป็นหลักธรรมให้ได้ข้อคิด หมู่เฮาก็คือกันสู่ผู้สู่คนที่ฟัง อาจสิเบิ่งในช่องของอาตมาได้เป็นข้อคิด ในหัวข้อหลักธรรม ฟ้าวบวช ฟ้าวสึก ฟ้าวเมีย แล้วก็ฟ้าวปะ นั่นนำไปเป็นข้อคิด ก็คงสิเป็นพอเข้าใจกับพี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะ ก็ขอเจริญพรให้ทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุขเด้อ โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน ขอเจริญพร